ออกจาก ห้าข้อล่อให้ซื้อกับเครื่องขัดกระดาษทรายทรงนอน ขัดง่าย ขัดสบาย ทรงนอน คล่องตัวเนียนชัวร์ทุกซอก กล่องเกียร์อลูมิเนียมทนทานใช้งานได้ยาวนานเหลือเกินเลยนอนไม่เปลี่ยน สามารถใช้งานได้กับแบตอัจฉริยะ เอ็กซ์ ยี่สิบ และ พี ยี่สิบ คุ้ม เอาไว้ลบแฟนเก่า บนไม้นะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องการจะลบใครสักคน ออกจาก